ครับวันนี้ วันเทศมหาชาติ ณ วัดไทย วัดพุทธปพุทธปทีป <coughs> นขอโทษณกรุงลอนดอน อ่ะ หลายครั้งแล้วที่มาที่นี่ แต่เราจะมาแต่รีวิว โบสถ์วัด ก็เคยเห็น คราวนี้วันนี้จะพาเข้ามา ดูจิตรกรรมฝาผนัง <coughs> ภายในโบสถ์ แต่ก็ไม่ขอบรรยายนะครับ เพราะว่ามี คนนั่ง ทำสมาธิแล้ว อาจจะไปรบกวนเขา ภายในโบสถ์ อาจจะเสียงเบาหน่อย มีปืนกลด้วย มีมีมีสไนเปอร์ บนหลังช้าง มีจรวดด้วยครับ ขีปนาวุธ อ่านี่ออกออกมาด้านข้างข้างแล้ว ด้านนอกโบสถ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงไปดู เราไปฟังมาพระเทศน์
ช่างตกแต่งคงไม้เป็นเมียให้เจ้ายา
อ่าลงมานี่
ให้เจ้าอย่าอยู่
ตอนนี้พูดได้นะจะมาฟัง
ยาว ทุกต้นหาผัวใหม่ฟัง
ห้องนี้อยู่ใต้ ชั้นล่างของโบสถ์
ฟังที่ว่า สุยคันเตนมิยังเนวะ หรืออมิตดาได้บูชาเชิญโชคชัยประทีปธูปเทียนธงชัยวัฒน์ จะเชื้อเชิญเทพประเทศเครื่องครบเครื่องกระ ครบเครื่องกยาบวชสังเวยวางไว้นี่พร้อมเพรียงเป็นทางที่จะแซงเสียงแสวงผัว แต่ว่าบูชาของเจ้านั้นมันชั่วมันไม่ต้องตำรา เป็นวันที่เลิกพาพานจะไม่สู้ดี พอเป็นกาลปักดิถีแรมเก้าค่ำพอเป็นวันทัก พอเป็นวันทักทินทรทึกมฤตยูขันขัดโชคชัยอันว่าก้อนข้าวของดีที่วางไว้หมายจะเสียงทาย ปะทมังคะนิโตไอ้กาแก่เข้าโฉบฉวยเชิงชิงเอาไปได้เสร็จพิธีชิงชัยโชคสวามีเพราะอ้าย กาแก่บัดสีนั้นมันเข้ากินก่อนจึงเป็นนิมิตสังหรณ์หากให้ได้ผัวแก่
รอคิวรอคิว อ่ะหมดพอกันครับ นี่พระท่านรอคิว